โอ้ โอ้ยลาดินเอ๋ยดินชมพูพวมหอน ป่านกองพรหอนคือ เท่า ละคนเฮาลืมคำสอน องค์สัมมาพุทธเจ้า หันหลังเข้า แม่ละวัดว่า หันหลังเข้า แม่ละวัดว่า โน โอ้ย ละนา ละนา ละตกวางโลกาขอนนอนบ่เต็มตาหน่วยผู้สิงไหวไหวเนืองเพื่อสิไม่ดอกจีเผา โลกมนุษย์ชมพู ผมสิควรหลุดเอาเผาจีทวีนาค คนสิกลายเป็นยักษ์เป็ดผีโพงเป่า ซ้อมบังเอาเด้อทานปัจจุบันบ่คือก่อน โลกของเฮากะหอนปานนอนข้างแม่สะเน นอนผืนผม พ่อปานนอนแผ่นแผ่นปานนอนแผ่นศิลาหิน ข้ากันกินบ่มีกลัว สัวดี บ่มี โอ ราคีขาวเจ้าโชคความโมโหพาตกต่ำขาดศีลธรรมหอร่างพากัน สร้างสิ่งบ่ดี คำพุทธธรรมนายเพิ่นได้ตาสั่งสีว่าขอนเครื่อง2,000ปลาย โลกสิเป็นทะเลทราย หมู่คนสิเป็นบ้า ไฟตัณหาไฟเผาไหม้ทางจิตใจคนพลอยดัง ใกล้ละเด้อยาแม่ใกล้สิตกถึงวังศาสนาพุทธเจ้าสิสูญเศร้าเสื่อมถอย ควายบักดำอีดอน บักเขาเล อีตูน้อยพากันสั่งกิโลขาย ไปงมงายน้ำแนวกินทรัพย์สิน ดอกลายได้ บ่สนใจของเขาประเพณีแต่กี่ก่อนเกิดภาวะโลกร้อนปานนอนข้างขี้ทานไฟ วางปีก่อนหกจังหวัดภาคใต้ถูกคืนใหญ่ภัยพิบัติหกจังหวัดฝั่งทะเลอันดามัน สั่นสะเทือนห้อง เกิดเป็นฟังทะเลบ้าคนนี้ตายอลมาน นี่เด้อแม่นี่ละเป็นสัญญาณจากเบื้องบนคนทั่วลาไปพายหน้าถ้าเบิ่งไป โลกมนุษย์ชมพูสิบ่มีต้นไม้ธรรมชาติสิแปรปวนป่าสงวนไปทำลายปล่อยให้ผู้หัวโลน ฟ้าหรือฝนเลยบ่ตกต่ำเป้าย้อนคนเฮาใจตกต่ำ แม้ตั้งแต่ภูเขา มาคือมา คาลำยังไหวเนือง ให้ เบิ่งเอา ยังไหวเนือง ให้เบิ่งเอา โอ้ ละนาง สุภตาขอย่อน้อมประนมก่อนกลมกราบขอระบทบาทเรื่องได้เป็นสร้างอยู่ดง สุปตาเกิดเป็นแนวน้ำสร้างผลท่านแต่กำเนิดได้มาเกิดเป็นศาสร้างผลท่านสร้างแต่ก่อนมาผัวกมีนามวาพีสร้างโกสันท่าน บ้ามือนีทราบข่าวว่าพอเศรษฐีทั้งเมืองจันทคามเพิ่นสิทำบุญมหากฐินสุปตาน่ะอยากไปทำบุญทำทานนำเพิ่นแต่ว่าโตน่ะเป็นแนวน้ำสร้างสัสสาวาสิงจากสิไปทำบุญทำทานนำเพิ่นได้จังใดป้ามื้อนี้สิลองไปปรึกษาพี่ ไต่พันง่าแล้วก็พี่โกสันท่านเบิ่งก่อนนะ ลาบุญเลยบุญบุญกฐินบุญดอกผาเดือน11 12มา ขอดอกกุ้มเรื่องอาราม เดือนไอ้ยี่บุญคุณลานประเพณีสืบไปเป็นมูลในเก่าอีสาน ฮอดเดือนเจ็ดสืบสาตาหมู่บ้านก่อนขาดวันไทยนา11เพ่งพญาคูละพรรษาเขายั่วนามันเหลือง ทั่ว ต้องเตรียมตัวมาอมเตาเอาบุญเอากฐินใหญ่ทุกคนเอาใจใส่ไปทำบุญทั่วนาสุมลุงป่า ได้พึ่งบุญ การกฐินมันมีมาตั้งแต่พุ่นองค์เจ้าพ่อพิมพิสาร เมืองสาวัตถีมีมานั้นทอดต่อองค์เอ๋ยสัมมา พุน ถวายคุณสาวกนี้แก่ปัญจวัคคีย์จนเดี๋ยวนี้ได้ทำตอมพุทธองค์เป็นคนก่อพ่อเฮาสาผู้ อยู่ใน เรื่อง แม่นาเรื่องราว โน โอ้ นา เห็นโบแดงแสลงในใจ เห็นยามใดใจหายยามนั้น เขาซื้อให้เรา เมื่อวันสงกรานต์ อีกไม่นานเขานั้นไปซื้อให้คน โบผูกผมเหมือนปมผูกใจอยากผูกคอตายวันละหลายสิบหน ประชดใจคน อยากตายให้พ้นด้วยโบผูกผมคืนคมละเกิน ไปซ้ายรู้แล้วรู้รอดไปซ้ายรู้แล้วรู้รอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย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 ต่างคนต่างเดิน แล้วอย่าอยู่เทินกลับมาหาไม่อ้าแขนรอไปเลย ไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลยรีบไปให้ไกล ผู้ชายชีกอ เห็นโบแดงแสลงในใจอยากแช่งให้ตายด้วยไฟมาวอ เอาโบผูกผม โยนทิ้งลงท่อ จบกันแล้วเนอ ไม่ขอพบคนหลอกลวง โบสีแดงเป็นสีแห่งช้ำไม่ขอจดจำทำฉันน้ำตาร่วง ชีวิตติดบัวไม่มีช่อช่วง ชอกช้ำเพราะคำคนอกสนเพราะโบ ตายซ้ายรู้แล้วรู้รอดตายซ้ายรู้แล้วรู้รอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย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 ต่างคนต่างเดิน แล้วอย่าอยู่เทินกลับมาหาไม่อ้าแขนรอไปเลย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 รีบไปให้ไกล ผู้ชายชีกอ เห็นโบแดงแสลงในใจอยากแช่งให้ตายด้วยไฟมาวอ เอาโบผูกผม โยนทิ้งลงท่อ จบกันแล้วเนอไม่ขอพบคนหลอกลวง โบสีแดงเป็นสีแห่งช้ำไม่ขอจดจำทำฉันน้ำตาร่วง ชีวิตติดบ่วงไม่มีช่อช่วง ชอกช้ำเพราะคำคนอกสนเพราะโบ
พี่น้องเอ๋ย ไต่พันง่าผู้เมียตนคอยพำเพี้ยนผัวปฏิบัติตัวเป็นเมียพำเพี้ยนแรงเศร้า เน่าดงกวงบริวารเป็นหมื่นสามีโกติลาเจ้าผ้าเฝ้าป่าสงวน ไต่พันงาม มอบหน้าที่ให้ก่อนชิยาแสงอรุณ รับบทเป็นไต่พันงามมันม้วนได้เลยพวกข้า เมียสองเมียสามของสร้างโกสันทัน
แล้วละมามาดีแม่เอ้ยแม่ ฟังในศรัทธาไทยไทยสารพวกน้องพี่ โปรดเราฟังให้มันดียาสมีตั้งแต่เบาศรัทธาเจ้า จังแม่นดี เพิ่นทำบุญในครั้งนี้พี่น้องเพิ่นมีงานหลายพวกเจ้าคุณคุณได้ บ่ว่าคู่หรือเจกหมูทหารดอกได้ ลอย พากันมาเต็มบ้านพิมพ์ซองแจกใจ ยายพวกพี่น้องไทยบ้านคู่สุขคน เพิ่นว่างานมีนาพอจะภาพศรัทธาเพิ่นใจให้ทั้งผู้เคยลูกสะใภ้ ลูกชายพร้อมพามกัน พอกำนั้นผู้เป็นเจ้าบ้านอยู่ในเขตตำบล มาในงานบ่มีการสับสนจังแม่นดีพระคุณ ทาน และทางจัดงานก็เตรียมพร้อมทางขั้วตามหน้าที่รักษาความสงบดีหอดบ่มีผู้เต้น เอ้ยบ่ลำเนินเอ้ย แต่นิทานเอ้ยบ่ลำเนิน แต่นิทานวาง แรงเคียเอ้ยโอ้โอ้ โอ้ ยละนา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
สบายดีพี่น้องฉันก็มีน้ำใดไต่ปัญญานั้นเป็นสื่อปีโกสันท่านนั้นหรือเป็นสามีนั้นเราเคยจะเว่าอยู่บ่ไหว มีน้องสาวก็คือสุภัตตาและเจ้าพีสุดที่รักสุดที่แพงโอ่งใหญ่พี่ง่าคือกันค่ะพี่ไต่นภาแต่ว่าวันนี้นะไต่พันงาได้ยินข่าวว่าท่านเศรษฐีสิทธบุญมหากฐินนอกจากส่วนเจ้าพีโกสันท่านและเจ้าพีน่ะกับสุภัตตา ไปทำบุญน้ำเพลินเจ้าพีสิเห็นดีน้ำนองบ่
อ๋อหมายความว่าเดี๋ยวนี้ ชาวเมืองจันทคามเพิ่นสิเอาบุญกฐินโอ้โธ่ข้าแม่นเพิ่นเอาบุญกฐินเอ่ยสมาอยากได้บุญได้ท่านน้ำเพิ่นแท้
พี่สิไปน้ำเพลินบ่ล่ะ
กะจังว่าเอ่ยว่าขั้นเป็นจังสีต้องไปปรึกษาพี่โกสันท่าน หาลังเถือ บอกให้เพิ่นไปสอแบงส่วนบุญส่วนกุศลน้ำเพิ่นสันตัวเนาะ
ศาสนาเฮาสิได้เป็นมนุษย์เป็นคนน้ำเพิ่นเนาะพี่เนาะ
โอ้สาธุขอให้แมนคือว่าในโทษป้าน้องลามื้อนี้เฮามาเป่าไปเดี๋ยวมันสิสวยก่อนเนาะ แล้วมาบัดนี้พอเอ้ยพอง นี่ละน้องพลาแต่พันงาเมียผู้ต้นให้ทนพำเมียนผัว ปฏิบัติตัวเป็นเมียแพงทุกคำแรงน้องไง เศร้า น้องพี่เอ๋ยเนาในดงดอนกว้างบริวารตั้งหลายเมืองสามีกูที่ลาดเจ้าพาเมียเป่าป่าสงวน นี่ละน้องพลาอุดมนี้ทุกสิ่งล้วนบ่เขินขาดแนวใด หากันเนาในไพ่ ขันทำเมียนนอแรง เศร้า น้องพี่เอ๋ย เราทุกเวลาเคยไปเป่าฟังคำอุปถากหากเป็นเมียงเฮาต้องหูคอยฟังสู่เพิ่นสั่งการน้องพี่เอ๋ย แล้วคำแพงเอ๋ย อย่าเป็นเมียนอขี้ข้านเบียกบ่เหตุนอนเว้นเด้อแล้วลา เป็นเมียเคนผัวคอยหลับจังคอยดีดอกคุณคำ แล้วกำอย่างหนอจังได้มาเป็นสร้าง หรือตั้งแต่เข้าหลัง เข้านครเวียงจันทน์กำสั่งสามหัวเขาเหยียบยำสร้างก็มีน้ำทำผู้เฒ่า พันสังจีแต่ข้าวขังพุทธกาล แล้วคนฟังเอ๋ยสร้างเกิดมาคู่บ้านคือสร้างเผือกอยู่ในหง สร้างในดงก็คือกันขามันดอกคอลาน ใบแดงๆก็มีสร้างล้างขาหลายดอกคุณพ่อ คิดเบิ่งเดิง องค์พระนเรศวรขึ้นขี่คง แต่สงครามหัวขมาเอ๋ ยศรัทธาเจ้า เอ้ย ให้เจือ ศรัทธาเจ้า ให้เจือ เด้อสุมเฮาเอ้ยโอ้ยน้อโอ้ยละนาง ป้าน้องลามาเป่าไปปะ ไปนาง
น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิมแบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานว่าเริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้องเมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ใจห้องเป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมาไล่ รินไฟทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยยันเฮาบ่สวยเขานั้นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีมัมเสือถือสันผู้ดีรักแต่พี่มองมนทนขมทำความรักสัวเข้าให้จอยง้อยใจแล้วสังคนตัวเก่งน้องขออยากเต็งใจคนมนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยหลวมฝากใจตามพี่ไปดังรอยฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรง ถึงตรมนางทนเอาไว้ถึงตรมนางทนเอาไว้ รักไผนางก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจนั่นกันไหมรักแต่อายขอรับคนเดียวก็ มาด้วยสะเสือน้ำตาไหลในบ้านเสมอเป็นแปดเปื่อนที่นอนแก้มเอานอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี เพราะหลง เจ้า
ผู้ฟังเอ๋ย ประวัติศาสตร์หนึ่งของสร้างโกสันทันลงมาใส่กรรม ทำให้คนจันทคามหวาดกลัวผวายาน เพราะว่าฝูงสัตว์สร้างผัวเมียกาดเกียนบริวารพระพร้อมหลายคนทั่วดง บ่มีคนกล้าเข้าในดงขุนไห้ หลัวและเฟื่อนบ่มีไผกล้าเข้าเอาไว้ตาใส่บุญซะแล้ว บ้านเมืองคือจังวุ่นวายแท้หนอสร้างโกสันทันเอ๋ย ล่องไปเว้าจ๋าต้านสู่ผู้ฟังบังดู สร้างโกสันทันมอบหน้าที่ให้กับพระเอกแคมตลอดกาลชมยงน้อยสีวงศามนม้วนผู้ขา
ลาเวลานี่ขออาโลประกาศกองพี่น้องทั่วเมืองอีสาน ฝากผลงานระดับเอยังบ่สีเอ้ยส่วนโลก ลาแฟนจ๋าแฟนยาหลงลมคนเบาว่าสมโยงลงมองอยู่ ลาวงการหมอลำหมู่แป๋วมีอายุคุณโอ้ยทางกำเอ้ยแม่นฟังลาวเอ้ย ลาผมสมยงลูกหลานของน้อหมูเจ้ายังคือเก่าไปใส่ ยังหากินไปน้ำไม้ เอ้ยบ่ห่างไกล ดอกไร หาน เรื่องผลงานบางปีแล้วเคยเห็นกันแซวแซวเคยเห็นหูตลอดทิน ลำสังวาสกาลสินสารคามกาเต็นก่อนแฟนเคยย้อนเอ้ยแม่นใส่น้ำเอ้ย ลาขอขอบคุณบรรดาแฟนเด้อทั่วกำ ที่เป็นห่วงขนิ่งผม ฝากเสียงหวานลอยลม เอ้ยส่งกระสาย มาทาง บ้าน ลาสำนักงานกระเชียให้เป็นแรงใจเจ้าหนุนส่ง แห้งคอคำก็ยังคง ปรับปรุงวงนอหลับใส่ เอ้ยไกลหรือไกล ข้าบ่แพงดังแหงแหง เอ้ยโอ้ ยหนอ ลันนา กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ผู้ฟังเอ๋ย น้ำกับผมในเรื่องคือสร้างใหญ่กูสันทัน สุภัตตาไต่พังงาไต่นาภาวาสนาหากเป็นเมียค่อยคำ บริวารเป็นรอยนายในดงจันตะคามมีลำน้ำอาศัยพาน อุดมดีบ่แห้งแล้งแล้งเศร้าอยู่สบาย เอาไต่พังงา
พี่โกสันท่าน
คือเห็นมาผู้เดียว
สุภัตตาขอย่อนอมถนอมตนถวายพีโกสันท่านภาษามีน้องยินดียืนนิ้วบังคมกลมกราบธุลีพี
ไหวผีมีความสุขสุภัตตา
เจ้าพี่โกสันท่านไต่พันง่าขอไหว้พระเจ้าพี่
ไต่พังงา เบิ่งตีเมียของปีมีแตะพวงงาม
แต่นภาก็ขอไหว้เจ้าพี่
ไต่นาภา
อันใดเนาะ
แต่ว่าเบิ่งความในกับเบิ่งทั้งนอกก็คือยังยิ้มแย้มแก้มใสสุปูสุคนอยู่สุภัตตาก็ได้ พี่มีเรื่องของใจอยากถามอยู่ คือว่าจังซี่ เบิ่งคือยังเศร้าๆนี่มีเรื่องอย่างมีความในอกในใจสันบ่สุภัตตา
พี่นางเอ๋ยสุภัตตาวาสิมาปรึกษาอายจุดเป้าหมายตั้งใจใส่ ทานเศรษฐีเมืองใหญ่เพราะนั้นใจแปรกวง ลงทุนสร้างแต่กฐิน
อ๋อ
ความตั้งใจตลอดสิ้นบ่อยบินการทำบุญ ด้วยมีใจนอเป็นทุน อยากความบุญเอ้ยโนนำเจ้า
โอ้อยากมีใจห่วมบุญ
สุภัตตาอยากกินท่านนอไปเขามีแนวใดอยากตานโต ดีแล้วเพิ่นได้ก็ อยากทำทานนอเถื่อนี้ กฐินรวม แม่ละหวมกองใส่ห้องหอ โอ้ย ละนา ละนา
เอา ว่าจังไดสุภัตตาบอกมาอีกเหมือนกันนะ
พี่โกสันท่านสุภัตตานว่า ได้ยินข่าวว่าพอเศรษฐีน่ะเพิ่นสิทำบุญมหากฐินสุภัตตาน่ะอยากไปทำบุญทำทานน้ำเพิ่นแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดจังสิไปทำบุญน้ำเพิ่นได้เพราะว่าเฮาเป็นสร้างกับปรึกษาพวกพี่ๆไต่พันงาอยู่
เฮ็ดจังไดไต่พังงาไต่นภา
เบลาดอลาสุภตา
อยากไปทำบุญหมดสุผู้สุคน
ไต่พันง่ากะชิดอยู่คือกันเจ้าพี่โกสท่าน
เฮ็ดจังไดเฮาเป็นสร้างเพราะว่ากองกฐินนี่ มีเข็บตะขาบนั่งมัดฉาเท่านั้นได้พ้นสิเข้าในกองกฐินได้เฮาเป็นสร้าง ว่าเห็นผู้ใดว่าเอาสร้างเขาไปเข้าในกองกฐินจักเทื่อเด้ล่ะ
เฮาไปเฮ็ดบุญร่วมเพิ่นบ่ได้ติเจ้าพี่
โอ้เดี๋ยวพี่มีความคิดอยู่พี่สิบอกให้ฟังเด้อ
มีความคิดแบบใดก็เว้าสู่น้องฟังก็ดู
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่